ภาพพี่โสพลนั่งบนวีลแชร์ริมแม่น้ำ ภาพพี่โสพลนั่งหมุนวีลแชร์ไปตามสะพานมอญพร้อมกับพิธีกร ภาพพี่โสพลอบรมหนังสั้นให้กับนักเรียน The Stronger คนหัวใจแกร่ง สนับสนุนโดย กสทช.และกทปส.
ผมชอบการเดินทางด้วยการท่องเที่ยว backpack ทำควบคู่กันไปก็คือเรื่องของการทำงานด้านจิตอาสา
ภาพเท้าพี่โสพลวางอยู่บนที่พักเท้าวีลแชร์
โจทย์หนึ่งที่สำคัญนะวันที่เราพิการ ผมบอกตัวเองเลยว่าณวันที่เรารู้สึกว่าเราเดินไม่ได้ ผมบอกตัวเองแค่ว่า เราจะไม่เอาความพิการมาเป็นข้ออ้างหรือเป็นเงื่อนไขของการใช้ชีวิตของเราอย่างมีความสุข ดังนั้นเมื่อก่อนเราเป็นคนที่ใช้ชีวิตอย่างไรณวันนี้เราเป็นคนที่พิการเราต้องใช้ชีวิตให้เหมือนเดิมมากที่สุด แต่ทุกวันนี้ผมก็ยังเดินทางได้ด้วยรูปแบบที่ผมยังเหมือนเดิมได้ ท้ายสุดแล้วความพิการไม่ได้อุปสรรคสำหรับการใช้ชีวิต
ภาพมุมสูงบนสะพานมอญ อำเภอสังขละ จังหวัดกาญจนบุรี
วีลแชร์สองล้อที่หมุนตัวออกไปท่องโลก กลายเป็นเพื่อนร่วมทางของคุณโสพล ฉิมจินดา มานานเกือบ 20 ปี หลังเกิดอุบัติเหตุรถตกไหล่เขา ไขสันหลังขาด ทำให้ช่วงล่างตั้งแต่เอวลงมาไม่สามารถใช้งานได้ตลอดชีวิต เหตุการณ์พลิกผันที่เกิดขึ้นนั้น ไม่ได้ทำให้หนุ่มคนนี้สิ้นหวังในชีวิตเลยแม้แต่น้อย เขายอมรับในความเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นทำให้เขาไม่จมอยู่กับความทุกข์แต่เลือกที่จะสร้างความสุขให้ตัวเองและคนรอบข้าง วิธีคิดของหนุ่มคนนี้จะเป็นอย่างไร จะมีความน่าสนใจมากแค่ไหน ติดตามชมได้ในรายการ
แสงขาว
สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมคะพบกันเช่นเคยในรายการ The Stronger คนหัวใจแกร่งนะคะ ครั้งนี้เราพาคุณผู้ชมมากันที่สังขละบุรี จังหวัดกาญจนบุรีค่ะ เพื่อมาพูดคุยกับผู้ชายคนหนึ่งที่พิการทางการเคลื่อนไหว จากอุบัติเหตุที่ไม่คาดคิดค่ะ แต่ผู้ชายคนนี้ค่ะกลับมีมุมมองนะคะว่าความพิการทางการเคลื่อนไหวนั้น ถือว่าเป็นความโชคดีค่ะ ที่ทำให้ทุกวันนี้เขาสามารถสร้างรอยยิ้มให้กับตนเองและก็คนรอบข้างได้ และที่สำคัญไปกว่านั้นค่ะ กับการทำงานเพื่อสังคม ดังนั้นเราจะพาคุณผู้ชมไปพูดคุยกับผู้ชายคนนี้พร้อม ๆ กันค่ะ
แสงขาว ภาพมุมสูงเห็นบรรยากาศบริเวณสะพานมอญ ภาพพี่โสพลขับรถยนต์ด้วยความคล่องแคล่ว
ขอมีความสุขมากกว่านี้นิดนึงโอ้เยอะอะเยอะอันนี้สุขเยอะไปดูล้นใช่ใช่ใช่โอเคฮะ
เอาแบบพอดีพอดีพอ
ขอปากอ้าประมาณสัก 50% โอเคฮะ ดีฮะ 1 2 3
The Stronger คนหัวใจแกร่ง ตอนล้อพาสุข แสงขาว
คุณผู้ชมคะและตอนนี้ค่ะมาอยู่กับพี่โสพลฉิมจินดาเรียบร้อยแล้วนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
โอ้โหบรรยากาศทางด้านหลังนี้บ่งบอกถึงการเดินทางการท่องเที่ยวจริงๆ
ครับ
พี่โสพลต้องถามนิดนึงนะคะอุบัติเหตุที่ผ่านมาตอนนั้นเนี่ยเราประสบอุบัติเหตุอะไรบ้างแล้วส่งผลยังไงกับเราบ้างคะ
ครับ ถ้าย้อนไปก็ต้องบอกว่า 16 ปีที่แล้วกับการเดินทางด้วยการโบกรถเพราะเป็นคนที่ชอบเที่ยวด้วยการโบกรถแล้วตอนนั้นก็โบกรถนะครับตอนนั้นเนี่ยเรามีเป้าหมายในการโบกรถก็คือว่าจากกรุงเทพเนี่ยตั้งใจว่าจะไปที่ จังหวัดแม่ฮ่องสอน ซึ่ง part หนึ่งกับการเดินทางของผมนะสิ่งหนึ่งที่แต่ก่อนจะทำควบคู่กันไปก็คือเรื่องของการทำงานด้านจิตอาสาเรื่องของการสำรวจทำเรื่องของโครงการอาหารกลางวันในพื้นที่ต่างๆอะไรเงี้ยตอนนั้นเราตั้งใจว่าเราจะไปหาพื้นที่โรงเรียนเพื่อไปทำเรื่องของโครงการอาหารกลางวันครับแล้วตอนนั้นเราก็เลยปักหมุดว่าเฮ้ยงั้นเราน่าจะไปแถวอุ้มผางซึ่งมันอยู่ตะเข็บชายแดนไทยพม่าแล้วก็จะเลยขึ้นไปถึงที่จังหวัดแม่ฮ่องสอนและด้วยการเดินทางทริปนั้นด้วยการโบกรถเนี่ยครับปรากฏว่า รถที่ผมเดินทางเกิดอุบัติเหตุ ก็คือรถตกเหว ซึ่งจากอุบัติเหตุในครั้งนั้นเนี่ยมันก็เลยมีผลทำให้ร่างกายตั้งแต่ครึ่งล่างลงไป 100% ก็คือตั้งแต่เอวลงไปเนี่ย 100% เลยไม่สามารถใช้งานได้ก็เหลือแต่ครึ่งบน 100% ที่สามารถใช้งานได้ครับ
แสงขาว ภาพพี่โสพลนั่งบนวีลแชร์อยู่ริมแม่น้ำ เห็นขาที่นั่งอยู่บนวีลแชร์ ภาพพี่โสพลสีหน้ายิ้มแย้ม
ผมกลับรู้สึกว่าผมรู้สึกโชคดี ครับเพราะว่าด้วยความพิการเอง มันอาจจะทำให้ผมได้เจอมุมมองใหม่ๆกับชีวิตมันทำให้ผมได้เจอโอกาสใหม่ๆที่เกิดขึ้นกับตัวเองต้องบอกว่าณวันนี้กับการที่เราได้เป็นโสพลฉิมจินดาได้มีโอกาสทำงานด้านสื่อได้มีการทำนู่นทำนี่เยอะแยะได้เขียนหนังสือได้ออกสื่อเยอะแยะเลยเนี่ยก็ต้องบอกว่ามาจากความพิการที่เกิดขึ้นดังนั้นผมรู้สึกว่ามันอาจจะเป็นโชคดีของตัวผมเองที่ทำให้ผมพิการ
ภาพพี่โสพลเข็นวีลแชร์ออกไปท่องเที่ยวตามที่ต่างๆอย่างมีความสุข
แล้วตอนนั้นนี่คือพอเราได้รับอุบัติเหตุเราทำการรักษาตัวเองอยู่ตอนนั้นนี่เรารู้สึกยังไงบ้างคะ
ต้องบอกว่าตอนที่อุบัติเหตุนะครับอุบัติเหตุที่แม่ฮ่องสอน ส่งตัวมาที่เชียงใหม่จากเชียงใหม่ ส่งตัวมาผ่าตัดที่กรุงเทพนะครับ เป็นคำถามที่เจอผมว่าทุกรายการก็จะถามเหมือนกันเลยว่าเฮ้ยทำใจนานไหมรักษาตัวยังไงคือณตอนนั้นถามหมอคำเดียวว่าเกิดอะไรขึ้นกับตัวเองสิ่งที่หมอบอกเลยหรือสิ่งที่เราเห็นในฟิล์มเอ็กซเรย์ก็คือกระดูกไขสันหลังของเรามันถูกฉีกออกไปอย่างนี้ พอมันถูกฉีกออกไปอย่างนี้กระบวนการรักษาก็คือที่ทำได้คือการต่อกระดูกไขสันหลัง แต่กระดูกต่อได้แต่เรารู้อยู่แล้วว่าสิ่งที่อยู่ในกระดูกก็คือเรื่องของประสาทเส้นประสาทไขสันหลังมันไม่สามารถต่อได้ดังนั้นถามว่าณตรงนั้นเนี่ยเราเยียวยากับตัวเองยังไงกับความรู้สึกยังไงณตอนนั้นเศร้ากับทุกข์กับมันหรือเปล่าณตอนนั้นเนี่ยฮะช่วงชีวิตอาจจะถือว่าโชคดีอันนี้ผมมองว่าโชคดีนะ ผมรู้สึกว่าลบกับลบชีวิตเวลาเจอกันแล้วมันต้องกลายเป็นบวกเพราะว่าณช่วงเวลาเดียวกันที่ผมพิการที่บ้านผมก็ล้มละลายเหมือนกันครอบครัวก็แย่อยู่แล้วกับวิกฤตเศรษฐกิจที่เกิดขึ้นเพราะคำว่าล้มละลายของที่บ้านคือมันไม่เหลืออะไรเลยจริงๆแล้วในวินาทีเดียวกันเราก็กลายเป็นคนพิการดังนั้นผมรู้สึกว่าถ้าผมมัวแต่ฟูมฟายอยู่กับสิ่งที่เกิดขึ้นกับตัวผมเองอ่ะ คนที่อยู่ข้างหลังหรือคนที่อยู่รอบข้างผมนั้นคงจะรู้สึกแย่กว่าแล้วมันก็บอกกับตัวเองโดยอัตโนมัติเลยว่าเฮ้ยเราต้องพยายามรู้สึกว่ามันไม่ได้เป็นอะไรนะมันก็แค่พิการมันก็แค่เดินไม่ได้ดังนั้นก็พยายามยิ้มกับมันแล้วก็ไม่ได้รู้สึกว่าเป็นอะไรพยายามที่จะเข้มแข็งให้คนในรอบๆตัวเราเขารู้สึกสบายใจกับสิ่งที่เกิดขึ้นกับเราครับ
แสงขาว ภาพพี่โสพลเข็นวีลแชร์ล้มระหว่างทางลงเขาที่ขรุขระ ภาพพี่โสพลเดินทางโดยรถสาธารณะโดยมีเพื่อนร่วมทางคอยให้ความช่วยเหลือ
ดังนั้นผมคิดว่าการที่ผมยังยิ้มได้กับสถานการณ์ที่มันเกิดขึ้นณตอนนั้นเนี่ย ผมว่ามันคือกำลังใจที่สำคัญ ที่เติมเต็มให้คนในบ้านแล้วดังนั้นเนี่ยผมต้องบอกว่าสภาพ ที่มันเกิดขึ้นในช่วงนั้นกับในบ้านเองเนี่ย มันไม่มีใครร้องไห้ให้ใครเห็นมันไม่มีใครทุกข์ให้ใครเห็นดังนั้นมันก็เลยทำให้รู้สึกว่าทุกคนก็พร้อมที่จะเข้มแข็งไปด้วยกันมันเป็นการที่ช่วยเติมซึ่งกันมากกว่าในช่วงเวลานั้นในช่วงเวลาที่เรามีวิกฤตเราก็รู้สึกว่า ช่วงที่แย่ที่สุดมันก็เลยทำให้รู้สึกว่ามันผ่านมาได้โดยที่เราไม่ได้รู้สึกอะไรกับมัน
แล้วอย่างนี้นี่คืออะไรที่กลายมาเป็นจุดที่ทำให้คุณผู้ชมทางบ้านได้รู้จักพี่โสพลผ่านทางโทรทัศน์มาระยะเวลา10 กว่าปีเนี่ย
ผมคิดว่ากับการที่เราชัดเจนกับตัวเราเองมากกว่า นะครับว่าเราจะทำอะไรคือต้องบอกว่าณวันหนึ่งที่เราเป็นคนที่เดินได้เราเป็นคนที่ชอบเดินทางชอบท่องเที่ยวไปไหนมาไหนได้ด้วยตัวเองแต่ณวันหนึ่งที่เราตื่นขึ้นมาแล้วเรากลายเป็นคนพิการที่เดินไม่ได้ คำถามมันจะเกิดขึ้นเยอะมากณวันนั้นที่ผมอยู่ณจุดนั้นผมก็ถามกับตัวเองอย่างเงี้ยแล้วเราจะทำมาหากินอะไรนั่นคือสิ่งที่สำคัญที่สุดเพราะอย่างที่บอกว่า ครอบครัวเองก็ไม่ได้มีต้นทุนให้เรารู้สึกว่าเราจะทุกข์ท้ออยู่กับเตียงอย่างนี้ได้นานๆเราต้องทำมาหากินครอบครัวตอนนั้นคือต้องบอกว่าแย่มาก ผมเริ่มคิดกับตัวเองแล้วล่ะว่า เราจะทำอะไรได้ กับสิ่งที่เหลืออยู่ณปัจจุบันโอเคขาใช้ไม่ได้สมองยังใช้ได้ไหมมือใช้ได้ไหม เราทำอะไรได้กับมันดังนั้นเนี่ยมันอยู่ที่กระบวนการคิดแล้วผมรู้สึกว่าผมโฟกัสตัวเองนะตอนนั้นเลยว่าโฟกัสว่าผมจะทำสิ่งนี้ซึ่งตอนนั้นผมโฟกัสเลยว่า ผมเองมีพื้นฐานคือจบด้านถ่ายภาพภาพยนตร์มาดังนั้นสิ่งที่น่าจะ ทำงานได้กับสิ่งที่เหลืออยู่ก็คือสมองกับมือผมโดยที่ผมไม่ต้องเดินก็คือเรื่องของงานคอมพิวเตอร์กราฟิกมันก็เลยค่อยๆขยับมาจากตรงที่เราโฟกัสนะฮะมันกลายมาเป็นรายการโทรทัศน์ดังนั้นถามว่ามันเกิดขึ้นจากอะไรที่ทำให้คนผมว่ามันเกิดจากที่เราโฟกัสกับมันแล้วก็ลงมือทำกับมันอย่างจริงจัง
นี่คือแค่เรื่องราวชีวิตบางส่วนของพี่โสพลเท่านั้นนะคะคุณผู้ชมคะส่วนช่วงหน้าเดี๋ยวเราจะกลับมาพูดคุยกับพี่โสพลเพราะว่าพี่โสพลเองก็ได้พูดถึงในสิ่งที่ตนเองนั้นโฟกัสไปแล้วก็ได้ลงมือทำแล้วก็กลายมาเป็นรายการโทรทัศน์ที่เรานั้นสามารถรับชมได้แล้วก็ที่สำคัญสามารถที่จะเป็นตัวอย่างให้กับคนพิการได้ชมและจะได้รู้ว่าถ้าตนเองอยากไปท่องเที่ยวแบบนี้จะต้องทำตัวอย่างไรเดี๋ยวช่วงหน้าเดี๋ยวเรากลับมาพูดคุยกันต่อค่ะ
ภาพพี่โสพลนั่งหมุนวีลแชร์ไปตามสะพานมอญพร้อมกับพิธีกร ภาพพี่โสพลอบรมหนังสั้นให้กับนักเรียน The Stronger คนหัวใจแกร่ง
ฉันมาเริ่มต้นที่นี่ เพื่อได้เดินตามอุดมการณ์ของฉัน
โอเค มีปวดตาอะไร เป็นมากี่วันแล้วคะ
หลายวันแล้วจ้ะหมอ
การวินิจฉัยที่รวดเร็วเป็นสิ่งสำคัญ ด้วยโครงข่ายอินเทอร์เน็ตความเร็วสูงเพื่อสาธารณสุขทางไกล การติดต่อแลกเปลี่ยนข้อมูลระหว่างโรงพยาบาลเครือข่ายสามารถทำได้ทันที
มาถูกทางแล้วล่ะ มีอะไรก็ติดต่อผมมาแล้วกัน
หมอ ขอบคุณนะ
ฉันดีใจที่ชาวบ้านได้เติมเต็มโอกาสที่จะได้รับการรักษาอย่างทันท่วงที ส่วนตัวฉันก็ได้เติมเต็มอุดมการณ์ที่ฉันตั้งใจไว้
เพราะการเติมเต็มโอกาสของคนไทย คือหน้าที่ของพวกเรา USO ภารกิจการจัดให้มีบริการโทรคมนาคมพื้นฐานโดยทั่วถึง และบริการเพื่อสังคม ครอบคลุมทั่วถึงทัดเทียมทั่วไทย โดย กสทช.
ภาพพี่โสพลนั่งบนวีลแชร์ริมแม่น้ำ ภาพพี่โสพลนั่งหมุนวีลแชร์ไปตามสะพานมอญพร้อมกับพิธีกร ภาพพี่โสพลอบรมหนังสั้นให้กับนักเรียน The Stronger คนหัวใจแกร่ง ภาพมุมสูง ภาพบรรยากาศบริเวณสะพานมอญ ภาพบรรยากาศนักท่องเที่ยวบนสะพานมอญ ภาพพี่โสพลคุยกับพิธีกรบนสะพานมอญ
คุณผู้ชมคะมาในช่วงนี้เราจะมาพูดคุยกับพี่โสพลถึงงานที่ปัจจุบันนี้พี่โสพลนั้นทำอยู่นะคะ
ครับ
ปัจจุบันนี้เราทำอะไรอยู่บ้างคะ
ก็ งาน หลักๆเลยนะตอนนี้นะครับก็จะมีในเรื่องของการผลิตรายการโทรทัศน์นะครับก็ตอนนี้ก็มี ทำสารคดีให้กับทางช่องไทย PBS ก็จะมีรายการกลางเมืองนะครับแล้วก็จะมี ปลายปีนี้ก็จะมีรายการอีกหนึ่งรายการซึ่งเป็นอันนี้เป็นรายการของตัวผมเองเลยเป็นรายการการเดินทางในรูปแบบของคนพิการที่แบ็คแพ็ครอบอาเซียน10ประเทศ ซึ่งก็น่าจะได้เห็นผลงานนี้ประมาณช่วงปลายปี ครับส่วนอีกงานหนึ่งซึ่งมันก็จะเป็นงานที่เรารู้สึกว่าทำควบคู่กันไปก็จะเป็นงานด้านสังคมอะไรอย่างเงี้ยฮะอย่างตอนนี้มาอยู่ที่สังขละเองผมก็มาทำเรื่องของกระบวนการอบรมในเรื่องของการผลิตสื่อให้กับน้องๆชาติพันธุ์ที่สังขละบุรี
แต่ว่าที่นี้ต้องถามถึงอาชีพของการเป็นทั้งนักท่องเที่ยวเอ่ยแล้วก็การเป็นนักเล่าเรื่องผ่านรายการโทรทัศน์แบบนี้
ครับ ครับ
เบื่อบ้างไหมคะ
ผมเชื่อว่าคนเราถ้ามันได้เดินในทุกวันที่อยู่กับสิ่งที่ตัวเองรักอยู่กับสิ่งที่ตัวเองชอบในทุกๆวันตื่นมาแล้วก็ คลั่งไคล้อยู่กับมันอยู่ตลอดเวลาผมว่ามันไม่น่าจะมีวันไหนที่เรารู้สึกเบื่อกับมัน อาจจะโชคดีว่าเราสามารถที่จัดการเอาสิ่งที่เราชอบมันให้มาเป็นงาน ให้มันหล่อเลี้ยงทั้งชีวิตจริงของเราก็ได้หล่อเลี้ยงทั้งความฝันของเราก็ได้ดังนั้นในทุกๆวันที่ตื่นมาผมรู้สึกว่าผมก็ยังมีความสุขกับมัน เราไม่สามารถตอบในวันข้างหน้าว่าจะเบื่อไม่เบื่อเลยแต่ณวันนี้ทุกวันนี้รู้สึกว่าพอใจกับมันผมเชื่อว่าทุกการเดินทางของเรามันก็คือการเรียนรู้เนาะการได้เดินทางออกไปแต่ละทริปการได้พบปะผู้คนการได้เจอคนดีๆมีบทสนทนาดีๆเจอเรื่องราวของคนดีๆผมว่ามันคือสิ่งที่มันหล่อหลอม ให้เราเป็นเราในทุกวันนี้จริงๆนะมันก็เป็นกระบวนการเรียนรู้ที่มันเกิดขึ้นในตลอดเวลา ควบคู่กับการทำงานควบคู่กับการใช้ชีวิตอะไรอย่างเงี้ยครับ
ทีนี้ part ของโครงการกันบ้างนะคะ
ครับ
โครงการตรงนี้มี วัตถุประสงค์หลักๆคืออะไรและทำไมถึงต้องมาเป็นที่นี่คะ
ต้องบอกว่าโครงการที่ทำอยู่นี้ก็มันชื่อโครงการอบรมการผลิตสื่อหนังสั้นเพื่อกลุ่มชาติพันธุ์ชนชายขอบแน่นอนว่าผมว่าด้วยพื้นฐานที่ผมเองอยู่สังขละบุรีอยู่แล้วแล้วเราก็คิดว่าเฮ้ยประเด็นหนึ่งที่น่าสนใจกับ ที่สังขละบุรีในพื้นที่ที่เราอยู่ก็คือเรื่องของกลุ่มชาติพันธุ์ต่างๆซึ่งพื้นที่นี้มีความหลากหลายฮะดังนั้นผมก็เลยคิดว่าเฮ้ยมันน่าสนใจนะที่เราจะเอาในเรื่องของศักยภาพในตัวเราที่เราพอมีในเรื่องของการผลิตสื่อและในการที่จะแบ่งปันให้กับน้องๆในการที่จะผลิตสื่อหนังสั้นมันก็เลยเกิดโครงการขึ้นมานะฮะซึ่งโครงการนี้ต้องบอกว่าต้องขอขอบคุณกองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์ที่ให้การสนับสนุนปีนี้ปีแรกที่ได้ทำโครงการนี้ ก็แพลนว่าปีหน้าเราก็คิดว่าเฮ้ยเราอยากจะเอาโครงการแบบนี้เนี่ยไปในพื้นที่ต่างๆในเรื่องของกลุ่มชาติพันธุ์ไม่ว่าจะเป็นอาจจะเป็น3จังหวัดชายแดนอาจจะเป็นแม่สอดระนองแม่ฮ่องสอนอะไรอย่างเงี้ยฮะแล้วก็จัดอบรมให้น้องเขาผลิตสื่อหนังของเขาบอกเล่าเรื่องราวอัตลักษณ์เขาด้วยตัวเขาเองในประเด็นที่เขาอยากเล่าอีกอันนึงที่สำคัญเลยผมคิดว่ามันเป็นเรื่องของ แรงบันดาลใจมากกว่าในการที่จะส่งต่อเพราะว่ากระบวนการอบรมที่เกิดขึ้นนะฮะผมพยายามที่จะใช้ให้เด็กได้จับอุปกรณ์จริงๆในการทำงานจริงๆไม่ว่าจะเป็นโดรนไม่ว่าจะเป็นอุปกรณ์ที่ทำงานกันจริงๆอะไรอย่างเงี้ยอย่างน้อยผมว่า มันน่าจะเป็น inspire ให้เด็กในการที่เขาอาจจะแบบว่าเฮ้ยสักคนที่แบบว่าอยากจะเดินตามในทิศทางที่เราเป็น ในการที่จะเป็นช่างภาพในการที่จะเป็นนักสื่อสารในการจะหรือเป็นคนที่ผลิตสื่อครับซึ่งที่ผ่านมามันก็มีผลตอบรับว่ามันก็มีหลายๆคนที่ไปในทิศทางนี้แล้วก็สามารถไปได้ดี
แสงขาว ภาพพี่โสพลเปิดผลงานหนังสั้นให้นักเรียนดู
เป็นพระเอกที่เรา import มาจากพม่าเป็นกะเหรี่ยงจากพม่าแล้วเราก็มาเล่นหนังเรื่องนี้โดยเฉพาะเลย
ภาพมุมสูง บรรยากาศช่วงเย็นของสะพานมอญ ภาพนักแสดงเด็กสองคนหยิบดอกไม้ไปกราบพระ ภาพนักแสดงเด็กสองคนเดินคุยกัน ภาพพี่โสพลนั่งดูผลงานหนังสั้นน้องๆนักเรียนด้วยความสนใจ ภาพบรรยากาศตอนพลบค่ำบริเวณสะพานมอญ ภาพนักแสดงผู้ชายและผู้หญิงซึ่งเป็นแฟนกันนั่งพูดคุยกันด้วยความสนิทสนม ภาพนักเรียนดูหนังสั้นด้วยความสนุกสนาน ภาพผลงานหนังสั้นของเด็กนักเรียน
ไปไหนมา แม่เห็นนะว่าไปอยู่กับเด็กผู้หญิงกะเหรี่ยงคนนั้นน่ะ
อะไรแม่แม่จะเอาอะไรอะผม
ก็เพราะแม่ไม่อยากให้ลูกผิดหวังเหมือนแม่ไง พ่อของลูกก็เป็นคนกะเหรี่ยงแล้วก็ทิ้งแม่ไปอย่างไม่ใยดีหันหน้ามาสิ
สัมภาษณ์ความรู้สึกของนักเรียนและครูที่มีต่อพี่โสพล
ก็รู้สึกมีความสุขแล้วก็ได้ความรู้เกี่ยวกับที่พี่โสได้ถ่ายทอดให้กับเราครับพี่โสเป็นคนใจดีเป็นคนน่ารัก แล้วก็สอนสิ่งที่พวกผมยังไม่เข้าใจในการถ่ายทำหนังทำให้เราได้รู้เรื่องเกี่ยวกับการทำหนังมากขึ้น
แบบเราไม่เคยเรียนรู้มาก่อนแบบนี้พอเราได้เรียนรู้แล้วก็มีความสุขได้ความรู้ ก็ ดีใจมาก
ผมเป็นช่างภาพแล้วก็ตัดต่อครับของเรื่องรักไก่ต้นครับ คือได้จับกล้องตัวละเป็นแสนครับได้รู้อย่างอื่นกับกล้องครับ เหมือนเด็กคนอื่นที่ไม่ได้จับแต่ผมได้จับครับ
ค่ะก็มีโอกาสได้รู้จักกับ คุณโสนะคะประมาณ4 ปีกว่าแล้วค่ะ ก็เขาเป็นคนที่มีจิตสาธารณะดีมากนะคะก็จะมาช่วยในเรื่องของการให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องของการทำหนังสั้นนะคะ แล้วก็เป็นคนที่มาด้วยใจจริงๆอะค่ะไม่เคยมีค่านู่นค่านี่เลยค่ะคือเขาอยากจะทุ่มเทให้กับ เด็กที่อยู่แนวตะเข็บชายแดนเด็กที่ไร้สัญชาติอะไรอย่างนี้ค่ะได้มีโอกาสที่จะได้มาทำตรงนี้ด้วยค่ะโดยส่วนตัวนี้คือ พูด สั้นๆเลยก็หลงรักเขามากหลงรักในน้ำใจของเขาในใจที่ดีของเขาอะค่ะ เขาเป็นคนที่ดีมากๆเลยค่ะ
แสงขาว ภาพมุมสูงบรรยากาศสะพานมอญ ภาพป้ายร้านอาหารมอญ ภาพพ่อค้าขายโจ๊ก ภาพนักท่องเที่ยวรับประทานโจ๊ก
พี่คะขอปาท่องโก๋ด้วยค่ะ พี่โสพลเอาอะไรคะ
ผมขอไข่ลวกกับกาแฟดีกว่าเช้า
ไข่ลวกกับกาแฟนะคะอ่ะทีนี้ต้องถามนิดนึงนะคะบรรยากาศที่นี่แบบว่า
ๆครับ
รู้สึกว่าเอ๊ะเหมือนอยู่ต่างประเทศเลยอารมณ์แบบนั้นเลยนะพี่แล้วอย่างนี้แบบกิจวัตรประจำวันของพี่โสพลเองเราทำอะไรบ้างคะ
ฮะ ฮะ คือต้องบอกก่อนหน้านี้ผมอยู่ที่นี่มา8 ปีเนี่ยก็อาศัยอยู่ฝั่งนี้ซึ่งฝั่งนี้เองถือว่าเป็นชุมชนมอญนะครับเช้ามาไม่มีอะไรเลยกิจกรรมยามเช้าแค่ตื่นมาแล้วก็เนี่ยมานั่งดูผู้คนเดินไปเดินมามานั่งสูดอากาศเช้าๆดีๆอย่างเงี้ยแค่กินโจ๊กกินกาแฟแล้วก็พูดคุยผู้คน กิจวัตรประจำวันก็คือมีอยู่แค่นี้จริงๆก็ถือว่าเป็นร้านประจำแล้วมันไม่ใช่เป็นแค่ร้านอาหารมันก็เป็นเพื่อนเป็นพี่น้องกันนะฮะอยู่กันฝั่งนี้ก็อยู่กันจนเหมือนก็เป็นญาติกันไปแล้วมีอะไรก็พูดคุยกันได้ทุกอย่างฝีมือไม่เคยตกร้านนี้รับประกันได้เลยมานั่งคุยนั่ง อะไรอย่างเงี้ยฮะครับผมดังนั้นเช้ามาส่วนใหญ่ช่วงเวลาเช้าก็จะเอา เวลาของช่วงเช้าส่วนใหญ่ก็จะมาอยู่ตรงเนี้ยครับ
แกเป็นคนอารมณ์ดีเข้ากับใครก็ได้เงี้ยครับเช้ามาก็ถ้าเกิดอยู่ที่นี่ไม่มีงานอะไรก็แกก็จะมากินกาแฟกินโจ๊กแล้วนั่งคุยเล่นกันถ้าช่วงกลางวันแกไม่มีงานอะไรก็มานั่งคุยกันบ้าง แกเป็นคนที่ ยังไงเข้ากับใครก็ได้นะและอย่างว่าแกเป็นคนที่เหมือนแบบให้ความคิดใหม่ๆ คืออย่างผมเองก็อาจจะไม่ได้เรียนสูงใช่ไหมครับแกก็อาจจะมีวิสัยทัศน์กว้างกว่า แม้กระทั่งการถ่ายรูปเนี่ยแกก็แนะนำผมหลายอย่างเนี้ยครับ ก็เลย ได้ความคิดดีๆใหม่ๆเข้ามา
ภาพพี่โสพลนั่งบนวีลแชร์ริมแม่น้ำ ภาพพี่โสพลนั่งหมุนวีลแชร์ไปตามสะพานมอญพร้อมกับพิธีกร ภาพพี่โสพลอบรมหนังสั้นให้กับนักเรียน The Stronger คนหัวใจแกร่ง
นี่เป็นความสุขของคนไทยจำนวนหนึ่งที่ได้เข้าถึงสุขภาพที่ดี เข้าถึงการศึกษาที่เท่าเทียม เข้าถึงอาชีพที่ยั่งยืน USO ยังคงขยายโครงข่ายบรอดแบนด์เข้าถึงพื้นที่ห่างไกลอีกกว่า 80% ทั่วประเทศ USO ภารกิจการจัดให้มีบริการโทรคมนาคมพื้นฐานโดยทั่วถึงและบริการเพื่อสังคม โดย กสทช.
โอเคมีปวดตาอะไรอย่างเงี้ย เป็นมากี่วันแล้วคะ
หลายวันแล้วจ้ะหมอ
การวินิจฉัยที่รวดเร็วเป็นสิ่งสำคัญ ด้วยโครงข่ายอินเทอร์เน็ตความเร็วสูงเพื่อสาธารณสุขทางไกล การติดต่อแลกเปลี่ยนข้อมูลระหว่างโรงพยาบาลเครือข่ายสามารถทำได้ทันที
มาถูกทางแล้วล่ะ
USO ภารกิจการจัดให้มีบริการโทรคมนาคมพื้นฐานโดยทั่วถึง และบริการเพื่อสังคม ครอบคลุมทั่วถึงทัดเทียมทั่วไทย โดย กสทช.
ภาพพี่โสพลนั่งบนวีลแชร์ริมแม่น้ำ ภาพพี่โสพลนั่งหมุนวีลแชร์ไปตามสะพานมอญพร้อมกับพิธีกร ภาพพี่โสพลอบรมหนังสั้นให้กับนักเรียน The Stronger คนหัวใจแกร่ง ภาพมุมสูง เห็นบรรยากาศบริเวณสะพานมอญ
กลับเข้าสู่ในช่วงนี้นะคะ เราจะกลับมาพูดคุยกับพี่โสพลถึงการเข้าถึงสิทธิ์และก็สวัสดิการจากทางภาครัฐ แต่ว่าก่อนที่เราจะไปพูดคุยในเรื่องนี้กันค่ะคุณผู้ชม เราจะพาคุณผู้ชมมาพูดคุยในเรื่องของการแชร์ความสุขกันดีกว่า เพราะว่าตั้งแต่ที่คุยมาพี่โสพลเป็นคนมองโลกในแง่บวกตลอดเลย เรามีวิธีในการแชร์ความสุขให้กับคนรอบข้างยังไงบ้างคะ
จริงๆอย่าเรียกว่าแชร์ดีกว่านะผมว่าผมเชื่อว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่ทำท้ายสุดมันก็เป็นการตั้งต้นจากโจทย์แค่ว่าทำยังไงให้ตัวเราเองมีความสุขคือเราไม่ได้คิดว่าจะทำเพื่อใครหรือทำเพื่อสังคมหรืออะไรอย่างจริงแล้วท้ายสุดเราผมรู้สึกว่าเราก็แค่ทำตัวเราเองให้มีความสุขแค่นั้นเองคือทุกวันนี้อย่างที่บอกฮะว่าจากวิกฤตที่มันเกิดขึ้นกับชีวิตมันไม่ได้มีเป้าหมายอะไรชีวิตเยอะแล้วบอกกับตัวเองแค่ว่าแต่ละวันที่เราตื่นมาทำไงก็ได้ที่ทำให้ตัวเองได้มีความสุขแล้วก็ยิ้มได้กับตัวเองซึ่งไอ้จากความคิดแค่นี้แหละฮะที่เราอยากจะทำให้ตัวเองเนี่ยผมคิดว่านะเวลาเราออกไปอยู่ข้างนอกไปอยู่ร่วมกับคนในสังคมเขาแค่เห็นเรายิ้มอะครับแค่คนพิการคนหนึ่งที่ยิ้มได้ผมเชื่อว่ามันคือส่งต่อความสุขและคือการส่งต่อกำลังใจให้คนอื่นแล้ว ซึ่งจริงๆผมกลับรู้สึกว่าผมไม่ได้ทำอะไรเลยนะผมแค่ยิ้มให้กับแค่ตัวเอง แต่ว่าเวลาเรายิ้มให้กับตัวเองแต่เวลา feedback คนรอบข้างกลับมากลับกลายว่ารอยยิ้มของเรามันคือแรงบันดาลใจคือกำลังใจคนอื่นครับ
โหนี่ถือว่าเป็นอีกหนึ่งมุมที่เรารู้สึกว่าฟังแล้วประทับใจเลย สงสัยต่อไปเดี๋ยวอาจจะต้องยิ้มให้กับตัวเองมากยิ่งขึ้นนะคะ
ครับ
หลังจากที่ได้มีการพูดคุยแล้วก็แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกับพี่ไปนะคะ ทีนี้เราหันมาพูดในเรื่องของการเข้าถึงสิทธิ์และก็สวัสดิการจากทางภาครัฐกันบ้าง
ครับ
ปัจจุบันนี้พี่โสพลเองเราเข้าถึงสิทธิ์แล้วก็สวัสดิการภาครัฐยังไงบ้างคะ
แน่นอนครับผมว่าด้วยสิทธิขั้นพื้นฐานของคนพิการเองมันก็ปฏิเสธไม่ได้ว่าด้วยคนพิการเองมันก็จะมีเรื่องของสุขภาพที่ไม่ค่อยแข็งแรงปีแล้วผมนอนโรงพยาบาลอยู่7เดือนซึ่งต้องบอกว่าค่าใช้จ่าย7เดือนกับการนอนเนี่ยเคาะออกมาก็ร่วมล้านซึ่งนั่นหมายถึงว่าถ้าเราต้องจ่ายเม็ดเงินร่วมล้านก็ถือว่าหนักนะครับแต่นั่นก็คือเรื่องของสิทธิคนพิการที่ดูแลเราในตอนนั้นอันนั้นคือสิทธิขั้นพื้นฐานเลยที่ตัวเองใช้อยู่นอกนั้นกับสิทธิเรื่องของการอุปกรณ์สิทธิการกู้หรืออะไรเงี้ยอันนี้ผมอาจจะไม่ได้ใช้บริการแต่ผมคิดว่าสิทธิพวกนี้ มันก็เป็นสิทธิขั้นพื้นฐานที่เพียงพอสำหรับการใช้ชีวิตของคนพิการในปัจจุบัน
เราไปพูดถึงในเรื่องของเมื่อ พอเรารู้ว่าตัวเองพิการเนี่ย
ครับ
พี่โสพลมองว่าเป็นอุปสรรคต่อการดำเนินชีวิตของเราไหมคะ
โจทย์หนึ่งที่สำคัญนะวันที่เราพิการผมบอกตัวเองเลยว่าณวันที่เรารู้สึกว่าเราเดินไม่ได้ ผมบอกตัวเองแค่ว่า เราจะไม่เอาความพิการมาเป็นข้ออ้างหรือเป็นเงื่อนไขของการใช้ชีวิตของเราอย่างมีความสุขดังนั้น เมื่อก่อนเราเป็นคนที่ใช้ชีวิตอย่างไรณวันนี้เราเป็นคนที่พิการเราต้องใช้ชีวิตให้เหมือนเดิมมากที่สุดเมื่อโจทย์ชีวิตของผมอย่างนั้นผมพยายามที่จะใช้ชีวิตให้เหมือนเดิมมากที่สุดหลังจากพิการปุ๊บผมพิการด้วยการโบกรถผมชอบการเดินทางด้วยการท่องเที่ยวแบ็คแพ็คแต่ทุกวันนี้ผมก็ยังเดินทางได้ด้วยรูปแบบที่ผมยังเหมือนเดิมได้ดังนั้นสิ่งเหล่านี้มันตอบโจทย์ได้ว่าเฮ้ยท้ายสุดแล้วความพิการไม่ได้อุปสรรคสำหรับการใช้ชีวิตดังนั้นท้ายสุดแล้วสิ่งที่สำคัญคือการเรียนรู้ที่จะอยู่ร่วมกับมันผมเชื่อว่าถ้าคนพิการทุกคนเนี่ย เรียนรู้ที่จะอยู่ร่วมกับความพิการผมเชื่อว่าทุกชีวิตสามารถที่จะเดินหน้าต่อไปกับตัวเองกับความพิการได้
ค่ะแล้วอย่างนี้นี่คือในเรื่องของสังคมหรือว่าบุคคลทั่วไปที่พี่โสภณเองไปพบเจอพี่มองว่าทุกวันนี้เนี่ยสังคมให้การยอมรับหรือว่าให้โอกาส
ครับ
ให้กับคนพิการมากน้อยแค่ไหนคะ
ก็ถ้าย้อนไปเมื่อ10กว่าปีก่อน16ปีที่ผมพิการเนี่ยถ้าถือว่าในยุคนั้นณวันหนึ่งที่เราไม่ได้พิการเพราะเราไม่ได้พิการตั้งแต่กำเนิดผมก็ต้องบอกว่าเราก็คงมีความรู้หรือความเข้าใจเกี่ยวกับคำว่าคนพิการมันมีแค่ไม่กี่แบบอย่างถูกไหมครับคนพิการที่ผ่านมามันถูกตอกย้ำอยู่เรื่องเดียวในมุมเดิมๆว่าเป็นคนที่ต้องน่าสงสารต้องได้รับความช่วยเหลือแต่ในทุกวันนี้ผมคิดว่าสถานการณ์เหล่านี้มันดีขึ้นด้วยการเข้าถึงสื่อที่ง่ายขึ้นด้วยพื้นที่สื่อที่มันเยอะขึ้น คนพิการรุ่นใหม่ๆเดี๋ยวนี้ที่ผมเห็นผมคิดว่ากับสังคมเองที่มองต่อคนพิการผมถือว่าเป็นพัฒนาการที่ดีขึ้นหรือแม้แต่ทัศนคติ ของคนพิการเองรุ่นใหม่ๆที่มีต่อสังคมผมก็เชื่อว่ามันดีขึ้นถือว่ามันเริ่มดีขึ้นมากกว่าครับผมดีขึ้นกว่าในยุคก่อนครับผมสิ่งที่มันจะอดรู้สึกไม่ได้คือสายตาเวลาคนมองเราด้วยความรู้สึก สงสัยเฮ้ยพิการอย่างนี้ยังออกมาอย่างนี้ได้ด้วยเหรอเฮ้ยพิการอย่างนี้ยังใช้ชีวิตอย่างนี้ได้เหรอแต่ว่าจริงๆแล้ว ที่คนสงสัยเพราะเขาไม่เคยเห็นแต่ณวันนี้ผมเชื่อว่าคนพิการออกมาใช้ชีวิตอยู่ในสังคมมากขึ้นดังนั้นไอ้ภาพของคนพิการที่มาอยู่ในสังคมมันกลายเป็นภาพที่เริ่มจะปกติเริ่มที่จะเป็นภาพคุ้นชินในสังคมมากยิ่งขึ้นและไอ้คำถามกับการที่คนพิการมาอยู่ในสังคมผมคิดว่ามันเริ่มที่จะน้อยลง
สุดท้ายแล้วให้พี่โสภณค่ะฝากข้อคิดโดยเฉพาะกับคนที่กำลังท้อแท้ละกัน นิดนึงค่ะ
จริงๆไม่รู้จะฝากอะไรเพราะก็ไม่ได้รู้สึกว่าตัวเอง ได้สู้อะไรกับเรื่องราวที่ผ่านมาเยอะแยะนะครับแต่ผมเชื่อว่าแน่นอนกับทุกคนผมเชื่อว่าปัญหามันอยู่รอบตัวอยู่แล้วทุกคนมีปัญหาอยู่กับตัวอยู่แล้วอยู่ที่เราเลือกที่จะมองกับมันยังไงผมอาจจะมีข้อดีของตัวเองก็คือว่าถือว่าเป็นโชคดีที่สุดของตัวผมนะกับการที่เราเป็นคนที่มองโลกในแง่บวกและที่สำคัญเวลามันเกิดปัญหาหรืออะไรก็แล้วแต่กับตัวเราเองผมเป็นคนที่ไม่ค่อยที่จะเอาตัวเองไปอยู่กับปัญหาที่ไรเวลามองปัญหาปุ๊บบวกลบคูณหาร1 2 3แก้อะไรได้ไหมถ้าไม่สามารถปรับเปลี่ยนอะไรได้ท้ายสุดปรับเปลี่ยนที่มุมมองของตัวมันเองเพราะผมเชื่อว่าถึงเวลานั้นเนี่ยปัญหาทุกปัญหาเนี่ยเวลาจะเป็นตัวจัดการในทุกสิ่งทุกอย่างท้ายสุดแล้ว ปรับที่ตัวเราเองแล้วปัญหามันก็จะ มันอาจจะไม่ได้หมดไปแต่มันก็จะเวลาก็จะเป็นตัวค่อยๆที่ทำให้มันดีขึ้น
นี่ก็ถือว่าเป็นข้อคิดส่งท้ายสำหรับคนที่กำลังอยู่กับปัญหาแล้วก็จมอยู่กับมันอาจจะไม่ได้มีมุมมองว่าเอ๊ะเราจะมีมุมมองในการเปลี่ยนแปลงยังไงนะคะสุดท้ายแล้วก็ขึ้นอยู่กับตัวเองนั่นเองนะสำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณพี่โสภณเป็นอย่างมากเลยนะคะที่วันนี้ถือว่าเป็นผู้ชายคนหนึ่งที่คิดบวกตั้งแต่ที่มาได้มีการพูดคุยมาเลยข้างในชีวิตนะคะแล้วก็ที่สำคัญสร้างแรงบันดาลใจที่ดีกับมามากสำหรับวันนี้ขอบคุณมากเลยนะคะ
ขอบคุณครับ
แสงขาว ภาพพี่โสภณสีหน้ายิ้มแย้ม ภาพพี่โสภณนั่งชมวิวสะพานมอญ คำคมจากคุณโสพล ฉิมจินดา ปัญหามีอยู่รอบตัว อยู่ที่เราเลือกที่จะมองมันยังไง ถ้าปรับเปลี่ยนอะไรไม่ได้ ให้ปรับเปลี่ยนที่มุมมองของเราเอง แสงขาว สัมภาษณ์พันตรีสิริชัย ทรัพย์สิริ
ในความหมายของรัฐบาลเนี่ยมี7ประเภทความพิการ ความหมายของผมเองในนามสมาคมคนพิการมี3ประเภทครับ 1. คนพิการที่ ไม่เป็นภาระกับสังคม 2. คนพิการที่เป็นภาระกับสังคม 3. คนพิการที่ไม่เป็นภาระกับสังคมแล้วออกมาช่วยเหลือสังคม ท่านดูตรงนี้ครับ รัฐควรจะช่วยเหลือทั้ง3ด้านผมฝากให้คนพิการที่ดูรายการนี้หรือญาติของคนพิการนะครับ สังคมให้โอกาสเราแล้วให้อย่างไรรัฐบาลให้สิทธิ์พอสมควรให้สิทธิ์เรียนฟรีท่านก็ไปเรียนฟรีเราจะต้องเสริมสร้างศักยภาพของเราเองครอบครัวก็ต้องเข้าใจถ้าคนพิการอยากเรียนนะครับ ท่านให้โอกาสเขาบางครั้งสังคมให้โอกาสแล้วแต่ครอบครัวไม่ให้โอกาสอยากเรียนไม่พาไปไม่ทำอะไรรัฐไม่ได้ให้ของเรา 100% ให้บางเรื่องที่รัฐให้ได้เพราะฉะนั้นคนพิการจะต้อง alert ตัวเองต้องปรับปรุงตัวเองก่อนเสร็จแล้วเราถึงจะขอให้คนอื่นช่วยนั่นแหละเขาเรียกว่าเราต้องช่วยตัวเองก่อนให้เต็มที่ก่อนแล้วถึงไปขอให้สังคมขณะนี้สังคมเปิดโอกาสให้แล้วกลับมาดูตัวเราเองว่าเราช่วยเหลือตัวเองขนาดไหนก่อนที่จะไปเรียกร้องให้สังคมมาช่วยอันนี้ฝากให้คนพิการคิดไว้
และทั้งหมดนี้ค่ะก็คือเรื่องราวชีวิตของพี่โสพลนั่นเองนะคะ หากคุณผู้ชมคนไหนที่ติดตามตลอดเรื่องราวชีวิตของพี่โสพลค่ะ คุณผู้ชมสามารถที่จะนำข้อคิดนั้นเอาไปปรับใช้ได้ โดยเฉพาะกับการยิ้มให้กับตนเอง ให้คุณค่าให้กับตนเองค่ะ ไม่แน่ชีวิตของคุณนั้นจะมีความสุข และคนรอบข้างของคุณนั้นก็จะมีความสุขตามไปด้วยนะคะ และวันนี้เวลาของรายการหมดกันแล้วค่ะคุณผู้ชม คุณผู้ชมสามารถกลับมาติดตามรายการ The Stronger คนหัวใจแกร่งได้ ในวันและเวลาเดียวกันนี้สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ
ภาพพี่โสพลนั่งบนวีลแชร์ริมแม่น้ำ ภาพพี่โสพลนั่งหมุนวีลแชร์ไปตามสะพานมอญพร้อมกับพิธีกร ภาพพี่โสพลอบรมหนังสั้นให้กับนักเรียน The Stronger คนหัวใจแกร่ง สนับสนุนโดย กสทช.และกทปส.